เบี้ยเป็นเงินออมนะคะหนึ่งแสนสอง หนึ่งแสนสองต่อปี สิบห้า ปี ลูกมีเงินเก็บหนึ่งล้านแปดนะคะ แล้วคุณแม่ก็จ่ายเบี้ยประกันสุขภาพให้ลูกแค่ปีเดียวค่ะ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย
อืม
นะคะ ที่เหลือ Happy Wealthy ของเราฟิลิปเราจัดการให้หมดเลย ตลอดระยะเวลาในการรักษาพยาบาลฟรีเนี่ย คุณแม่ก็สามารถที่จะเบิกเงินฉุกเฉินออกมาใช้ได้นะคะ โดยที่เงินต้นล้านแปดของลูกคุณแม่เนี่ยก็ยังอยู่โดยไม่ได้หายไปไหนเลย สามารถเลือกระยะเวลารับสวัสดิการได้ด้วยสูงสุดตอนนี้ไม่เกินอายุ แปดสิบห้า ปี อายุที่เข้าโครงการได้ตอนนี้คือเป็น ศูนย์ถึงยี่สิบ แต่ว่าตอนนี้โครงการนี้เป็นที่สนใจมากเลยค่ะคุณแม่ ซึ่งเราอะทำเซ็นสัญญากับหลายโรงพยาบาล คุณหมอก็เลยถามว่าเอออยากทำบ้างทำได้ไหม เราก็เลยยืดระยะเวลาให้เป็นอายุ ห้าสิบห้า ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ เอกสารผลประโยชน์ต่างๆนะคะ ถ้าคุณแม่สนใจมันขึ้นอยู่กับเพศแล้วก็อายุ เดี๋ยวอ้อมทำเอกสารเพิ่มเติมมาให้คุณแม่ดูภายหลังได้
อืม
นะคะ เนี่ยค่ะ คุณแม่เก็บเงินมาทั้งชีวิต ต้องอุทิศให้กับหมอโรงพยาบาลแม่ว่าจริงไหมอะคะ แล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับค่าใช้จ่ายตรงนี้ยังไงบ้าง อ่า ถ้าเราทำการมา เราไม่ได้ซื้อประกัน ไม่มีอะไรเลย เจ็บไข้ได้ป่วย เราเข้าโรงพยาบาล เราก็ต้องใช้เงินตัวเองจ่ายหมด ใช่ปะคะ แล้วนี้ค่ารักษาพยาบาลอะแพงมากเลยอะค่ะคุณแม่ ตัวอย่างที่สองเนี่ย ทำงานมาซื้อประกันนะคะ มีหลายแบรนด์ให้เลือก เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลมา ประกันจ่ายให้ แต่คุณแม่อย่าลืมนะคะว่าที่ประกันจ่ายให้อะก็คือนำเบี้ยที่เราจ่ายที่เป็นเบี้ยทิ้งทุกๆปีอะค่ะ มาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เราถูกไหมคะ
อืม อืม
อ่า ข้อสาม ทำงานมา เข้าโครงการ Medical Fund กับฟิลิปค่ะ รักษาพยาบาล ฟรีค่ะคุณแม่
ดี
ดีไหมคะ
ดี
<laughs> ถ้าคุณแม่มีอะไรสงสัยข้องใจนะคะ อ้อมอธิบายเพิ่มเติมให้คุณแม่ฟังได้นะคะ หรือถ้าคุณแม่ตัดสินใจทำวันนี้เลย อ้อมเตรียมเอกสารให้คุณแม่ได้เลยวันนี้เลยค่ะ
โอ้ดี
ยังไงคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ